พร้อมเสิร์ฟกันเลยดีกว่านะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาน่ากินไหมคะทุกคน จะบอกว่าตอนนี้นะคะ แม่ครัวหิวมากนะคะ
ถ้าหากว่าคุณกำลังเหงา ถ้าหากว่าคุณกำลังเศร้า หากว่าคุณกำลังท้อใจ ถ้าหากว่าคุณเหนื่อยล้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bayan Channel นะคะ วันนี้นะคะคุณกำลังอยู่ในช่วงของครัวแล้วแต่หยันนะคะหอยมาแล้วค่ะ
ไม่มีใคร มาหาฉัน
หอยมาแล้วนะคะ นี่คือผลงานของหยันกับพี่สาวนะคะ
บายัน
ที่ไปเก็บกันมานะคะ ก็ได้มาเยอะแยะมากมาย
Channel
ตัวนี้ก็บ้านเราเรียกกันว่าหอยกาบนะคะ หรือภาษากลางก็จะเรียกว่าหอยปากบางนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหอยแครงนะคะ ทุกคนได้มาไม่เยอะนะคะ แต่พระเอกของเราเลยนะคะ นั่นก็คือหอยเจดีนะคะ วันนี้ดิฉันจะทำแกงคั่วหอยเจดีให้ทุกท่านได้ชิมกันนะคะ อืม ก่อนนำไปปรุงนะคะ เราก็ต้องมาทุบที่ตูดของหอยก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาเรารับประทานนะคะ จะได้สะดวกนะคะ แล้วก็เวลาดูดเนี่ยค่ะ เนื้อมันก็จะหลุดออกมาง่ายดายมากเลยนะคะ ทุบไปเรื่อยๆจนหมดนี้เลยนะคะ นี่ไงหอยของเรานะคะ ทุบตูดเสร็จสรรพเรียบร้อยทุกตัวนะคะ สังเกตไหมคะ เหลืองๆนั่นคือไขมันนะคะ เอาไปแกงนี่รับรองว่าอร่อยมากเวอร์เลยค่ะ ไปเดี๋ยวถ้างั้นเราเอาหอยไปแช่น้ำกันไว้สักครู่ใหญ่ๆนะคะ เพื่อที่ให้หอยเนี่ยคลายทรายออกมานะคะ เวลากินเนี่ยจะได้ไม่เป็นอุปสรรคของเรานะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ เราไปเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นกันเลยค่ะ ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนของการขูดมะพร้าวนะคะ การขูดมะพร้าวนะคะ ทุกคนให้ขูดจากขอบๆแบบนี้นะคะ ห้ามไปขูดตรงกลางก่อนเลยนะคะ มิฉะนั้นเนี่ยจะทำให้มะพร้าวเนี่ยกระเทาะแล้วก็จะไม่ได้มะพร้าวขูดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้น้ำกะทินะคะทุกคน สำหรับมะพร้าวนะคะที่ใช้วันนี้ก็สองลูกด้วยกันนะคะ เพื่อให้น้ำแกงเนี่ยเข้มข้นเนาะ แล้วก็มะพร้าวที่ได้วันนี้ก็ไปเก็บมาจากในสวนหลังบ้านนี่เองนะคะ ปอกเองขูดเองนักเลงพอจ้าทุกคน <laughs> โอเค เราขูดมะพร้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือคั้นกะทิกันเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะทุกคน ขยำมะพร้าวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้น้ำกะทิข้นๆนะคะ แล้วเราค่อยเอาไปคั้นนะคะ โอเค เมื่อเห็นน้ำกะทิข้นๆแล้วเราก็บีบนะคะ เอากากออกแยกต่างหากนะคะ ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนของการกรองน้ำกะทินะคะ ในส่วนของกะทิที่เราใช้นะคะ จะแยกเป็นหัวกะทิ หนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็เป็นหางกะทิหนึ่งส่วนนะคะ เมื่อคั้นกะทิเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นหัวกะทิหนึ่งส่วนแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นหางกะทิอีกหนึ่งส่วนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนอื่นกันต่อเลยนะคะ ต่อไปมาถึงขั้นตอนของการหั่นฟักทองนะคะทุกคน วันนี้ขอใส่เป็นฟักทองเหมือดไปสักนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่มีผักเหมือดจะแกงแค่เฉพาะหอยเพียวๆก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ หั่นแล้วก็คว้านเอาเม็ดออกนะคะทุกคน ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนของการล้างหอยนะคะทุกคน หอยนะคะที่เราแช่กันไว้สักพักใหญ่ๆเมื่อกี้เนาะ ก็มาล้างทำความสะอาดสัก ห้าหก ครั้งเลยนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีทรายติดอยู่ในตัวหอย เพื่ออะไร เวลาเราไปปรุงนะคะ น้ำแกงเนี่ยจะได้ไม่มีทรายติดอยู่ข้างในเนาะ และเวลาที่เราจุ๊บหอยนะคะ จะได้ไม่มี ก็เรียกว่าเราไม่ทำให้เสียอรรถรสในการรับประทานนะคะ โอ้ยไม่พูดเยอะแล้วค่ะ เจ็บคอ เราไปลงมือปรุงแกงหอยกันเลยดีกว่านะคะ นี่ก็จะเป็นฟักทองนะคะ ที่เราเตรียมกันไว้เมื่อกี้ แล้วก็จะมีในส่วนของหัวกะทินะคะ แล้วก็แยกเป็นในส่วนของหางกะทิ และอีกอย่างหนึ่งก็จะมีในส่วนของเอ่อเครื่องแกงนะคะ วันนี้ที่ใช้ก็คือเป็นเครื่องแกงพริกนะคะ แล้วก็จะมีกะปิอยู่ด้วยนะคะ เครื่องแกงก็จะผสมเกลืออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือปรุงกันเลยดีกว่านะคะ ก็ใส่เครื่องแกงนะคะ ลงไปผสมกันกับน้ำกะทินะคะ แล้วก็คนให้น้ำกะทิกับเครื่องแกงเนี่ยเข้ากันนะคะ แล้วก็ตั้งไฟไว้นะคะ ให้น้ำแกงเดือดนะคะ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่หอยลงไปได้เลยนะคะ โอ้โห หอยเยอะมากเลยนะคะทุกคน เกือบเต็มหม้อเลยทีเดียวเชียวนะคะ เดี๋ยวเรามาคนหอยกันสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเติมพวกเครื่องปรุงต่างๆนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ เพื่อให้หอยสุกทั่วถึงนะคะ น้ำแกงเริ่มเดือดดีแล้วก็เติมเกลือลงไปอีกสักหน่อยนะคะ เมื่อกี้แอบชิมยังไม่ถึงเกลือนะคะทุกคน อืม แกงเดือดปุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ฟักทองลงไปได้เลยค่ะ แลดูว่าหม้อของเราจะเล็กเกินไปแล้วนะคะ ทั้งฟักทองทั้งหอยเต็มทะลักไปหมดเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถูๆไถๆไปนะคะ ได้กินแน่ๆค่ะทุกคน อืม น้ำแกงเริ่มเดือดดีแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปได้เลยค่ะ รอให้น้ำแกงเดือดดีอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยปิดแก๊สนะคะทุกคน
รอเอสเอสอยู่ไม่รู้แต่ว่า รอเอสเอสอยู่ไม่รู้แต่ว่า
แกงหอยเจดีของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟกันเลยดีกว่านะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาน่ากินไหมคะทุกคน จะบอกว่าตอนนี้นะคะ แม่ครัวหิวมากนะคะ อยากจะบอกทุกคนเหลือเกินว่าดิฉันไม่ได้กินแกงหอยเจดีนานมากนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ คงจะทำตามได้ไม่ยากนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Bayan Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
นี่ทุกคน มีสองตัวด้วยนะจ๊ะ อืม มีสองตัวจ้า อุ้ย ไม่ต้องกลับบ้านแล้วมั้งวันเนี้ยอะน้ำอ่ะเออ นี่ ไม่ต้องไปงัดรูเลยทุกคน นี่ดูสิโอ้ย พี่คนนู้นหนูหนูอันนั้นก็ได้เยอะ นี่พี่ตัวใหญ่เลย พี่เอาไปทำอะไรกินคะวันนี้ เอาไปแกงกะทินี่เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมว่ามันเยอะแล้วก็ตัวใหญ่มากเลยนี่เห็นไหม นี่ วันก่อนนะซื้อนะแบบตัวเท่านี้ โอ้ ตื่นเต้นอ่ะ นี่ดูลิ้นมันน่ะทุกคน นี่ลิ้นมัน โอ้ย